อ่ะพวกเราครับล้อมวงเข้ามาแล้วช่วยกันร้องหนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday เอาละครับ ขออนุญาตนะครับ ก่อนที่จะเป่านั้น วันนี้เป็นวันสำคัญของน้องไบร์ทแล้วก็น้องเนส อย่างนี้ครับ อยากให้น้องทั้งสองเนี่ยเป็นตัวแทนของพวกเราทุกคนเนี่ยอวยพรให้กับมาม่าแล้วก็คนที่คล้ายวันเกิดนี้ด้วย
เดือนตุลา นะ โอเค นะครับสำหรับไปนะครับผมก็ ขออวยพรนะครับ Happy Birthday นะ กับอ่ามีใครบ้างนะหม่าม้า แม่นิด พี่แป๋ว ป้าเสา อ่านะครับ ป้าตุนด้วยนะครับผม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วกันนะแล้วก็ มีความสุขมากๆนะครับผม ก็อยากบอกว่า ทุกคนณที่นี้นะครับผมถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันก็ช่วยเหลือกันทุกๆอย่าง รักกันปรองดองกันนะครับก็สำหรับไบร์ทก็ ขอให้รักไบร์ทนานๆแล้วกัน <laughs> เนทด้วยนานๆรัก วี เอ็น นานๆนะ อะไร อะไรอะไรเจแปน แซวนะ ก็ ก็อยากบอกว่าไบร์ทรักทุกคนเหมือนกันนะครับโอเคเนท
ค่ะก็ Happy Birthday นะคะ แม่นะคะ แล้วก็พี่แป๋วหมามาป้าสาวป้าตุ่นนะคะ ก็ขอให้ มีความสุขมากๆแล้วกันค่ะคิดสิ่งใดสมความปรารถนานะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อยู่กับพวกเราไปนานๆนานเลยนะคะ อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่อยู่ด้วยกันมาตลอดนะคะ คอยสนับสนุนผู้ผลงานและกันพูดถึงป้าตุ่นกับป้าเสานะคะพี่เต่าด้วย ส่วนหมามานะคะ ก็ ขอบคุณที่เลี้ยงใบมาอย่างดีนะคะ แล้วก็ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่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  ดีไงมีเพื่อนดีไง แล้วก็ขอบคุณแม่นะคะที่ ดูแลนั่นไง <coughs> ดูแลได้มาตลอด ค่ะแล้วก็ ขอบคุณยายด้วยที่ ทำให้แม่เกิดมาแล้วให้แม่เป็นลูกแม่ ขอบคุณแม่
เอาต้องปิดแล้วก็ต่อเทียนเลยครับ เอาพวกเราร้อง
ค่ะ
Happy เอาละครับ ต่อจากนี้ก็เป็นการขอบคุณระหว่างเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยนะครับ อ้าวแขกมาตั้งเยอะแล้วไม่ขอบคุณบ้างเหรอ อ่าอย่างนี้อย่างนี้เป็นบทเพลงได้ไหมเห็นบอกว่าเตรียมไว้แล้วนี่
อ่าใช่
อ่ะฮะเอาเตรียมบทเพลงขอบทเพลงทั้งสองคน คุณปุ้มด้วยครับขอได้เชิญคุณปุ้ม